วัดเครือวัลย์วรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี สร้างสมัยอยุธยา มีพระอุโบสถ พระวิหาร หันหน้าสู่คลองมอญ และมีเจดีย์ใหญ่ทรงลังกา อยู่ระหว่างพระอุโบสถและพระวิหาร ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ พระอุโบสถ พระประธาน ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพประวัติพระพุทธเจ้า ภาพชาดกห้าร้อยชาติ กราบพระประธาน พระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ เป็นเอกลักษณ์มีเพียงไม่กี่แห่ง กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนวัดเครือวัลย์วรวิหาร เป็นโบราณสถาน เนื่องจากภาพผนังภายในพระอุโบ